เอาละครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ ผมเป็นยังไงกันบ้างครับผมสำหรับ Dark Eden M ที่จะเปิดในเมื่อตอนเที่ยงนี้นะครับผมก็ได้ทำการเลื่อนที่เรียบร้อยแล้วนะฮะผมน่าจะเกิดจากปัญหาการขัดข้องอะไรต่างๆนานาของเขาอะเนาะอืมถ้าให้ผมเดานะครับผมก็คงจะเป็นปัญหาทางด้านการขัดข้องที่แบนพวก Emulator นะครับผมจนรวมไปถึงการแบนในระบบ Android นะครับผมก็ไม่สามารถเข้าเล่นได้นะ อืมน่าจะแก้ปัญหาตรงนี้กันอยู่นะครับผมเออ แต่ก็ถือได้ว่าเป็นข่าวดีนะครับผมที่เขายังสนใจนะครับผมพวกบอทอย่างนี้เนาะก็เห็นบอกว่าเขาจะเอาพวกการขุดแร่อะไรอย่างนี้ออกไปด้วยนะผมก็จะมีแค่การที่เราจะคิวกับคนอื่นเท่านั้นนะครับผมก็คือการต่อสู้ระหว่างเผ่าเท่านั้นที่จะสามารถ earn เหรียญออกมาได้นะผมแล้วก็จำกัดไปด้วยนะผมว่าอาทิตย์ละแค่ เจ็ดหมื่น เท่านั้นมั้งฮะอืมประมาณอาทิตย์ละ เจ็ดหมื่น เท่านั้นนะฮะ เจ็ดหมื่น แร่นะผมถึงสามารถ earn ได้เนาะก็คือเขาจำกัดไว้แหละครับผมว่าอาทิตย์นึงเนี่ยคุณจะทำได้แค่นี้นะคุณไม่สามารถสร้างอีกตัวหนึ่งมาแล้วก็เอาอีกตัวหลักของเราไปตีอีกตัวหนึ่งเพื่อให้ได้เหรียญมา เยอะเกินเกินกว่านี้ครับผมเออก็จะสามารถ earn ไปได้พร้อมๆกันอย่างเงี้ยเนาะแต่ผมก็ไม่ชัวร์นะครับผมว่าสายเติมเนี่ยจะได้สิทธิพิเศษอะไรจากตรงนี้ไปหรือเปล่านะเช่นแบบถ้าคุณเติมแพ็คนี้คุณจะสามารถ earn เหรียญได้เยอะคนอื่นอย่างเงี้ย ก็เป็นไปได้นะครับผมเพราะว่าเขาก็ต้องหาตังเข้าเกมของเขาอะเนาะก็อาจจะมีแพ็กเกจพวกนี้ออกมานะอืมก็อาจจะเป็นอีกทางเลือกนึงนะสำหรับสายเติมนะฮะที่จะสามารถไป earn เหรียญได้ก่อนสายฟรีอะเนาะก็ลองดูดูกันดูนะครับผมว่าเกมนี้จะเปิดตอนกี่โมงนะถ้าให้เดาก็อาจจะเป็นคืนนี้ก็ได้นะผมประมาณสามทุ่มสี่ทุ่มอย่างเงี้ยอาจจะเปิดคืนนี้ก็ได้นะครับผมเพราะว่าหน้า Facebook เขาก็ยังไม่ได้แจ้งอะไรไว้เยอะแยะมากมายเลยนะผมแจ้งแค่ว่ามีการเลื่อนนะผมเนื่องจากเกิดปัญหาอะไรต่างๆนานาเนาะก็จนกว่าเขาจะแก้ได้แล้วผมว่า Android ของเราเนี่ยจะสามารถเล่นได้เลยหรือเปล่าเฮ้ยผมลองเข้าโทรศัพท์ดูอะเหมือนจะเข้าได้ว่ะทุกคนเรียบร้อยฮะเหมือนจะเข้าได้แล้วนะแต่ใน Android ยังเลยฮะแต่ iOS นี่เหมือนจะเข้าได้แล้ว ระหว่างที่ผมอัดคลิปตรงนี้นะตอนเวลาสี่โมงตรงนี้นะครับผมก็เหมือนจะเข้าได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมใน iOS นะครับผมเออ เรียบร้อยผมขึ้นให้เราสามารถล็อกอินอะไรอย่างเงี้ยได้แล้วเดี๋ยวผมเอารูปเข้าให้ดูแล้วกันนะ ก็เข้ามาที่หน้านี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนี่ฮะแต่ยังไม่ได้เข้าเกมอะไรยังไงเนาะก็เดี๋ยวถ้าตัวเกมเป็นยังไงเนี่ยเดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ดูกันอีกทีนะครับผมสำหรับตัวเกมอ่ะเนาะคือตอนเนี้ย ทางผู้พัฒนาอาจจะแก้ของ iOS ก่อนแต่ของ Android นี่ยังไม่ชัวร์ว่าจะมาเมื่อไหร่นะผมแล้วก็ในส่วนของ Emu ก็เข้าไม่ได้นะ เนี่ยอย่างผมจะเข้า Emu ให้ดูนะฮะ ก็กดเข้าไป เนี่ยก็เด้งขึ้นมาว่าไม่ได้นะครับผมแล้วก็สำหรับใครที่โหลดในส่วนของเอ้ยนี่ครับผมได้แล้วฮะ ใครที่โหลดในส่วนของเจ้าตัว พี ซี เข้ามานะผมก็ตอนนี้เหมือนจะโหลดเล่นได้แล้วนะ อืมใครอยากโหลด พี ซี นะครับผมก็เข้าไปที่หน้าเว็บไซต์ของเขา แล้วก็กดมาที่อันแรกตรงนี้เลยนะครับผม กดที่หน้าโปรไฟล์ตรงนี้เลย แล้วก็มากดโหลดตรงนี้นะครับผม พี ซี Beta Vision นะครับผมโหลดไปเลย แล้วก็ติดตั้งอะไรให้เรียบร้อยนะฮะ ก็จะขึ้นมาเป็นแบบนี้นั่นเองนะ เราก็น่าจะกดเล่นได้แล้วนะ อืมครับผม กดเล่นได้แล้วเรียบร้อยครับผมตอนเวลาสี่โมงนี้เนี่ยผมเล่นได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะผมก็ขอให้ทุกคนนะผมมาเล่นกันใน พี ซี กันก่อนนะ เพราะว่า Android น่าจะยัง เข้าเล่นไม่ได้นะผมเออ ก็แรกก็จะมาทำนายนะผมว่ามันจะเปิดเมื่อไหร่นะผมก็เปิดมาพอดีเลยนะฮะก็ถือได้ว่าดีเลยนะฮะผมที่เกมเปิดออกมาพอดีเลยนะฮะ ก็ขอให้ทุกคนเล่นใน พี ซี กันก่อนนะสำหรับใครที่เป็นโทรศัพท์ Android นะผมเพราะว่า Android ของผมยังเข้าไม่ได้เลยนะ หรือไม่ก็ลองลบโหลดใหม่ดูนะครับผมอาจจะดีขึ้นก็ได้นะ แต่ของผมมันยังเล่นไม่ได้เลยอะลองลบโหลดใหม่ดูเผื่อเล่นได้นะครับผมเออแต่วันนี้ก็มีอะไรมาฝากแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผมผมขอตัวไปเล่น Dark Eden กันก่อนนะแล้วเดี๋ยว earn ยังไงถอนเหรียญได้เท่าไหร่เดี๋ยวยังไงจะมาบอกอีกทีนะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ